สวัสดีครับนะครับใครที่ทำสวนอยู่นะครับผมวันนี้นะครับเรามีกรรไกรทำสวนตัวนี้นะครับมาแนะนำนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราแกะตุ้งมานะครับ เดี๋ยวเราแกะตุ้งให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกรรไกรนะครับ ตัดตกแต่งกิ่งไม้นะครับหรือสามารถตัดหญ้าได้นะครับผมนี่นะครับ ก็เคลือบน้ำยานะครับกันสนิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับกรรไกรตัวนี้คมมากนะครับสามารถตัดกิ่งไม้ใหญ่ได้นะครับผมนะครับตัดหญ้าได้นะครับผมตกแต่งต้นไม้ให้เป็นปุ่มนะครับช่วยมากนะครับตัวนี้ คมมากนะครับตัวนี้นะครับผมลองตัดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผมเปิดดูนะครับใบนะครับคมมากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะใช้น็อตล็อกอย่างดีเลยนะครับผมนี่นะครับทำไมไม่รุดหายนะครับมีความคงทนนะครับที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถหยุดด้ามได้นะครับผมเปิดครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับหยุดด้ามไม่ยาวได้นะครับเผื่อจะตัดนะครับไม้ในที่ชุ่งนะครับผมนี่เลยครับ นะครับราคาร้อยกว่าบาทนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเคยอยากตัดต้นไม้เป็นปุ่มนะครับหรือจะตัดหญ้าที่รกๆนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับตีตะกาเรื่องเลยนะครับจิ้มได้เลยครับผม